สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดูปัญหาใหญ่ๆของรถขนาดกลางหรือขนาดขนาดใหญ่นะครับ ที่พบเจอกันทุกคนนะครับ ก็คือ การมองด้านหลัง นะ เห็นไหมด้านหลังนี้ เวลาเราจะถอย หรือเราจะดูรถด้านหลังเนี่ย มันเป็นปัญหาสำหรับเรามาก เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ เอ่อรถใหญ่ๆเนี่ยรถระดับกลางก็คือรถพวก SUV ขึ้นไปเนี่ย ปัญหาก็คือ เวลาเรามองด้านหลัง อย่างด้านหน้าเนี่ย เราโล่งอยู่แล้ว เราวิสัยทัศน์ดีมาก คือกระจกบานจะใหญ่ เรามองเห็นทั่วเลย แต่ด้านหลังเนี่ย เราจะมองลำบาก อ่านี่ดูนะครับ กระจกมองหลัง อันเนี้ยเห็นชัด เพราะว่าเราไม่มีเบาะ ถ้าเราใส่เบาะปุ๊บ มันจะบังอยู่ระดับนี้เลย เอ่อ ระดับนี้ อ่ะ คือแทบจะไม่เห็นข้างหลังเลยครับ ยิ่งมีผู้โดยสารเนี่ย ก็คือหน้าลูกค้า หน้าเพื่อนๆเราจะบัง เราจะมองไม่เห็นเลย เวลาเราถอยนะ ก็คือถ้าปัญหาเวลาขับรถอยู่เนี่ย เราก็ไม่ต้องมองกระจกนี้ก็ได้ เรามองข้างเอา ข้างคือหมายถึงกระจกข้างเนี้ย มันยังช่วยเราได้ นะ ว่าเรามีรถข้างหลังไหม อย่างเงี้ย เราสามารถมอง เออ มีรถข้างหลังนะเออโอเค ยังไม่มีปัญหาอะไรมาก ปัญหาสำคัญคือตอนถอย เราจะถอยยังไงอะปุ๊บพอ มีเบาะเต็มปุ๊บ มองไม่เห็นละ สิ่งที่ช่วยได้คือ กล้องมองหลังรถ ถ้าเราติดจอ Android ข้างหลัง มันจะมีขนาดใหญ่ที่มองมองเห็นได้ง่ายนะครับ เวลาเราถอยปุ๊บ เราก็จะเห็นด้านหลังได้ง่าย แต่ถ้ารถเราไม่มีเนี้ย ลำบากเลยครับ ถอยลำบากเลยเนี่ย เราไม่เห็นกันชนล่างเราด้วย เห็นไหม เราก็กะระยะไม่ถูกแล้ว ว่า มันอยู่ตรงไหน คันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ก็คือติดติดไว้นี่ก่อน เดี๋ยวให้ดูคันต่อไปนะครับ ในคลิปหน้า ว่าพอติดแล้วเนี่ย เราจะถอยได้ง่ายขึ้นแค่ไหนนะครับ ฝากติดตามกัน อี พี หน้านะครับ กับช่อง Autobigcar นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ในการถอยรถนะครับ สวัสดีครับ